กราบหลวงปู่ครับ
วันนี้มากันมากหรือเปล่าจ๊ะ
มากครับ
อันนี้ก็เป็นกรรมฐานที่สุดท้ายแล้ว ของสัปดาห์สุดท้าย ทั้งกรรมฐานคือสุดท้ายของราตรีนี้ เราจะมาสรุปธรรม ที่ได้ประพฤติปฏิบัติ บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ เรื่องการประพฤติปฏิบัติในการเจริญฌาน ในการกรรมฐาน ทั้งสี่ กรรมฐานทั้งสี่เป็นอย่างไร เราก็จะแยกเป็นหมวดว่า กรรมฐาน บทแรกว่าด้วยของเรื่องสติ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ธรรมทั้งหลายก็ดี ไม่ว่าจะเป็นมรรคมีองค์แปดก็ดี ก็จะเหลือเมื่อย่นย่อลงมาแล้วเนี่ยเป็นหมวดของศีลบ้างเป็นของสมาธิบ้างเป็นเรื่องของปัญญาบ้าง แต่ไม่ว่าจะเป็นศีลหรือสมาธิและปัญญาก็ตาม นะก็ต้องมีสติ นะที่คอยดูคอยรักษา ในกรรมฐานบทแรกนะเรียกว่าหนึ่งในกรรมฐานสี่ ก็คือเรื่องของสติ คือการระลึกได้ นั้นเราจะไประลึกอะไรเรียกว่าเราระลึกถึงอานาปานสติระลึกรู้ลงที่กาย ก็คือรู้ระลึกถึง พุทธานุสติบ้างธรรมานุสติบ้างสังฆานุสติบ้าง อย่างนี้ เพื่อให้จิตเรามีกำลัง จิตให้เราเข้าถึงความตั้งมั่น หรือเรียกว่าง่ายๆให้เข้าถึงกระแสพระรัตนตรัย แสงความดี นี่จึงว่าเป็นแม่บทแรกของกรรมฐานสี่ นะก็คือการระลึกได้คือตัวสติ เมื่อเรามีตัวระลึกได้ หรือมีองค์ภาวนาก็ดี หรือธรรมที่ใดก็ดีที่เรามีเครื่องมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ จิตเราก็จะมีที่เกาะ ไม่ฟุ้งซ่านรำคาญใจหรือปฏิปทาคำสอนครูบาอาจารย์ก็ดี เอาไปเป็นเครื่องอยู่เพื่อให้น้อมเข้าถึงความสงบ อย่างนี้ นั้นกรรมฐานบทแรกของเราในกรรมฐานสี่ก็คือ ตัวสติ ให้คำว่าตัวสติการระลึกถึงอานาปานสติ อย่างนี้ก็ชื่อว่าเรามีสติอยู่ที่ลมหายใจ มีสติอยู่ที่กาย มีสติอยู่ที่องค์ภาวนามีสติอยู่ ไตรตรอง พิจารณาธรรมอยู่ก็ดีอย่างนี้ชื่อว่าเป็นสมถะกรรมฐานอย่างนั้น นะกรรมฐาน นะ บทที่สองก็คือเรื่องของ ศีล ทำไมถึงว่ากรรมฐานแม่บทที่สองเป็นเรื่องของศีลในกรรมฐานทั้งสี่เป็นอย่างไร เรียกการมาเจริญพรหมวิหารสี่หรือเรียกการเจริญแผ่เมตตาจิต อย่างนี้เป็นเรื่องของศีล การขอขมากรรมการขออโหสิกรรมนี้ก็เป็นเรื่องของศีล นะเมื่อมนุษย์ยังมีจิตใจอาฆาตพยาบาทมีความอิจฉาริษยามีความมักโกรธในกามคุณในรูปติดในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสในธรรมอารมณ์ใดๆที่เรายังมีความพอใจ อยู่อย่างนี้ การจะไปประพฤติปฏิบัติในพรหมจรรย์ก็ดีมันจึงเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก เขาจึงต้องมาละชำระศีลเสียก่อน อันกรรมฐานแม่บท ที่สองก็คือเรื่องของศีล หรือการเจริญพรหมวิหาร และการเจริญขอขมากรรมแต่ขออโหสิกรรม ต่อกรรมที่เราเคยล่วงเกินละเมิด หรือว่าใครก็ตามให้เรานั้นน้อมจิตลงไป เพื่อตัดอโหสิกรรมเพื่อจะให้อภัยทานให้เกิดขึ้น เมื่อเราให้อภัยทานจะได้จึงเรียกว่าจิตเรานั้นตั้งต้นอยู่ที่คุณงามความดีหรือเรียกว่าสวรรค์ นี่เรื่องของศีล เพราะศีลนี้จึงทำให้มนุษย์ทั้งหลายนั้น เข้าสู่ความเป็นสุคติภูมิก็คือสวรรค์นั่นเอง นั้นเรามาตั้งต้นความดีเราเรียกว่าศีล เมื่อเราตั้งต้นความดีได้เราถึงจะมาอธิษฐานบารมีอธิษฐานบุญ นะนั้นว่าต่อไปด้วยคือ ในกรรมฐานแม่บททั้งสี่นี้คือบทที่สามก็คือ เรื่องของ มรรคคือทางเดิน จะเห็นว่า กรรมฐานบทแรกก็คือเรื่องของสติกรรมฐานบทที่สองคือเรื่องของศีล แต่นี้กรรมฐานบทที่สาม นะ ที่เราจะมาพิจารณาเมื่อเราอธิษฐาน แต่เมตตาวสิกรรมของขมากรรมแล้วเราจะเป็นเรื่องของการอธิษฐานบารมี งั้นบารมีที่เราจะเกิดมาเพื่ออะไรเพื่อเรามาจะกำจัดวัฏฏะสงสารตัดภพตัดชาตินั้นเราก็ต้องมาดูที่ต้นเหตุ นะนี่ก็คือหนึ่งในอริยสัจ ความจริงนะ เราก็มาพิจารณา นะกรรมฐานแม่บทที่สาม ว่าด้วยทางเดินแห่งมรรค ว่าด้วยศีล ว่าด้วยสมาธิว่าด้วยปัญญา มาว่าด้วยอะไรให้เรามาพิจารณาอะไร ว่าพิจารณาเรื่อง กายเรื่องการตัดสังโยชน์สักกายทิฏฐิว่าเราหลงผิด เห็นว่ากายนี้เป็นเรา เราลองพิจารณาว่าอะไรถ้ามันเป็นเรา มันใช่เราจริงไหม ถ้าเป็นเราของเราจริงอันว่ากายนี้ เมื่อยามเจ็บก็ดียามป่วยก็ดี นะ เราสามารถห้ามมันได้หรือเปล่า ถ้าใดสิ่งใดก็ตาม เราไม่สามารถบังคับบัญชามันได้ล้วนแล้วไปสู่ความเป็นทุกข์เป็นอนิจจังเป็นอนัตตาความเสื่อมสลาย นะความแปรปรวนตลอดเวลาทั้งสิ้นนี่แหละจึงเรียกว่าไม่ใช่ของเรา อย่างนี้มันเป็นของของโลกโลกที่ต้องคืนสู่โลกนี้ไป นะอย่างนี้พอเราพิจารณาต้นเหตุทั้งหลายกามคุณ เมื่อเรายังติดอยู่ในกายก็เรียกว่าติดอยู่ในกาม นะอย่างนี้ก็ให้เราพิจารณาละลงไปเพ่งโทษลงไป จึงเรียกว่าจิตนั้นนะ เมื่อเราพิจารณาทำอย่างนี้ได้เนี่ยจึงชื่อว่าเป็นเรื่องของ นะปัญญานะสมาธิ ศีลก็ดีมันมารวมตัวกันจึงเรียกว่าจิตนั้นเป็นมรรค นะนี่กรรมฐานบทที่3นี่เรียกว่าเป็นทางเดินแห่งมรรค เมื่อเราพิจารณาเนี่ยเห็นตามความเป็นจริงในเห็นอริยสัจได้ว่ากายนี้ไม่ใช่เรา นะ เป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุทั้งสี่นั้นมาประชุมธาตุกันเป็นสักแต่ว่ากายที่เรามาอยู่อาศัย ชั่วขณะหนึ่งนะ เมื่อเราเห็นอย่างนี้ได้ว่ากายเนี่ยถ้ามันเป็นของเราจริงเราต้องสั่งห้ามมันได้ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บ ไม่ให้ปวดเมื่อเรายังมีความทุกข์ใดๆ แต่นี้เราก็ไม่สามารถจะบังคับบัญชามันได้นี่แหละ อะไรที่มันอยู่นอกเหนือการบังคับบัญชาของจิตเราเนี่ยจึงเรียกว่าไม่ใช่เรา อย่างนี้ เมื่อเราเห็นได้อย่างนี้เราก็จิตมันก็จะปลง นะคลายความกำหนัดความยึดมั่นถือมั่นในกาย นะสุดท้ายก็จะเข้ามาสู่นะกรรมฐานแม่บทที่สี่ ก็คือนิโรธ ว่าด้วยอุเบกขาฌาน นะเมื่อเราเห็นอย่างทุกอย่างนี้แล้วจิตมันก็จะวางอุเบกขาก็เรียกการวางเฉยเสียได้ในกาย เมื่อเราไม่สนใจในกายนี้อีกต่อไปแต่เป็นเพียงแค่อาศัยว่ากายนี้เป็นเครื่องอยู่ที่อาศัยให้เราได้บำเพ็ญจิตบำเพ็ญบารมีบำเพ็ญ ปัญญาเป็นทางเดินแห่งมรรคนะ ก็นี่แหละเรียกว่านิโรธ เพื่อจะดับอารมณ์ นะ เมื่อเราพิจารณาในกรรมฐานทั้งสี่นี้อยู่บ่อยๆนะ เราก็จะให้เข้าถึงในรู้แจ้งในอริยสัจได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นในกรรมฐาน แม่บทแรกว่าด้วยสติอย่างนี้ คำว่าว่าด้วยสติอย่างนี้การระลึกถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง นะมีองค์ภาวนากำหนดรู้ในอานาปานสติอย่างนี้เรียกว่าอะไร อย่างนี้ก็เรียกว่าเห็นชอบ นี่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ บุคคลใดมีความเห็นชอบเรียกว่าสัมมาทิฏฐินะ เมื่อจะประพฤติปฏิบัติในทางเดินสายกลางในศีลสมาธิปัญญาเนี่ย นะ ย่อมไม่มีทางหลงทางได้ เพราะตั้งแต่เริ่มต้นเดินออกเดินทางในทางเดินแห่งมรรค ถ้ายังไม่สามารถ นะ เข้าถึงสัมมาทิฏฐิได้ นะก็ไม่สามารถจะเข้าถึงการเห็นชอบได้ นั้นเรียกว่าถ้าเราตั้งสติไว้ผิดระลึกไว้ที่ผิดแล้วนะ สิ่งนั้นไม่ใช่ทางเดินแห่งมรรคเลย เมื่อเรามีสัมมาทิฏฐิชอบได้ นะ เมื่อเรามาพิจารณา นะ น้อมลงมาใน กรรมฐานแม่บทที่สองก็ว่าด้วยศีล นี่ท่านว่าด้วยศีลคืออะไรคือการดำริชอบ เช่นดำริออกจากกาม ดำริออกจากความอาฆาตพยาบาท ฉันจึงให้โยมนั้นเจริญพรหมวิหารสี่ อธิษฐานอโหสิกรรมขอขมากรรมเพื่อตัดเวรตัดกรรมตัดภพตัดชาติตัดความอาฆาตพยาบาทตัดความกังวลตัดความทุกข์ซ่านนั่นเอง นี่หรือเรียกอีกว่าเรียกว่านิวรณ์อย่างหนึ่ง แต่หรือเรียกว่าอุปกิเลสอย่างหนึ่ง แต่ที่จะทำให้จิตนั้นมันฟุ้งซ่านรำคาญใจ แต่หรือเรียกว่าเป็นมารภายในและมารภายนอกอย่างหนึ่ง อย่างนี้ชื่อว่าเรื่องของศีลแต่ เกี่ยวกับการดำริ เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้อธิษฐานได้อย่างนี้แล้วพิจารณาตามเหตุปัจจัยแล้วตามกำลังของสมาธิ ของปัญญาศรัทธาของเราได้อย่างนี้ นะมันทบทวนพิจารณาในกรรมฐานสี่บ่อยๆว่ากรรมฐานบทแรกว่าด้วยอะไรมีความหมายอย่างไรเป็นไปเพื่ออะไรกรรมฐานบทที่สองเนี่ยเมื่อเข้าถึงตรงนี้แล้วจะวางจิตอย่างไร นะเข้าถึงอะไรเข้าถึงศีลหรืออุปมาว่า ตั้งแต่กรรมฐานบทแรกก็ชื่อว่าเป็นปฐมฌานที่เรียกการวิตกวิจารของอารมณ์ นะ แล้วเข้าปฐมฌานเสร็จแล้วนะเป็นกรรมฐานบทแรกเมื่อเขาถึงนะกรรมฐานแม่บทที่สองก็ชื่อว่านะทุติยฌานเป็นฌานที่สองคืออะไร ก็คือเมื่อเราละอารมณ์วิตกวิจารละความกังวลเสียได้ ต้นเหตุก็คืออะไรเราต้องมาละอารมณ์ละความอาฆาตพยาบาทเมื่อละได้เสร็จแล้วเนี่ย กายวาจาใจเราเป็นปกติแล้วอย่างนี้แล้วปิติมันก็บังเกิดขึ้น เมื่อตัวปิติบังเกิดขึ้นนี้แล้วนะ เราก็สามารถละวางคลายอารมณ์ได้ นะมันเข้าไปถึงทุติยฌานเป็นฌานที่สอง นะเมื่อกรรมฐานแม่บทที่สามเกิดขึ้น นะมันก็จะมีกำลังของสมาธินะมีกำลังของปัญญา เพื่อไปพิจารณาธรรมนะ ก็คือเข้าไปตติยฌานเข้ามา เอาตติยฌานเนี่ยก็เรียกว่าอาศัยปิติเป็นเครื่องอยู่ทำให้เรานั้นกายและจิตนั้นเป็นปัสสธิมีความสงบจิตยิ่งขึ้นไปที่กำลังของสมาธิก็มีกำลังมากเพื่อจะไปพิจารณาไปประหัตประหารนะถอดถอนอุปทานแห่งขันธ์ละอารมณ์ในขันธ์ห้าก็คือสักกายทิฏฐิที่เราหลงผิดว่ากายนี้เป็นของเราเป็นตัวตนของเราอย่างนี้เมื่อเราพิจารณาละมันเห็นได้อย่างนี้แล้วก็เห็นว่ารูปและนามนี้จิตและกายนี้เป็นคนละส่วนนะ ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเมื่อพิจารณาตามเหตุปัจจัยด้วยปัญญาของเราเห็นตามอย่างนี้แล้วแลนะกำลังของสมาธิเนี่ยก็บังเกิดขึ้น นะ จนน้อมจิตลงไปถึงความวางเฉยอุเบกขาได้นั่นเองเรียกเป็นอุเบกขาฌานเป็นจตุริยชาติทั้งสี่ดินน้ำไฟลมก็เสมอเหมือนเป็นเอกตามีความตั้งมั่นมาก นะอย่างนี้ เพียงเท่านี้แลถ้ามันพิจารณาอยู่บ่อยๆเนืองๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม้ผู้ใดจะมีราคะมีโมหะจริตโทสะจริตมากเพียงใดก็ตาม แต่เมื่อประพฤติปฏิบัติในปฏิปทานี้ ในกำลังของ พระทั้งห้าเพื่อให้เข้าถึงในอิทธิบาทสี่ในความเพียร ในฉันทะความพอใจก็เรียกว่าศรัทธา ถ้าไม่มีศรัทธาจะหาความเพียรไม่ได้เมื่อเรามีศรัทธาเข้าถึงความเพียรวิริยะแล้วเข้าถึงจิตตะจิตจดจ่อก็เรียกเข้าถึงเข้าฌานเข้าถึงการใคร่ครวญในธรรมตรึกตรองในธรรมเข้าถึง การพิจารณาธรรมคือการเจริญวิปัสสนาญาณนั่นเอง ดังนั้นใครเพิ่มควรในธรรมฐานสี่อย่างนี้อยู่บ่อยๆชื่อว่าบุคคลนั้นมีกระแสพระโสดาบันปฏิผลเกิดขึ้น อย่างนี้ย่อมเข้าถึงกระแสของ ความเป็นอริยบุคคล นะ และไม่ว่าจะเป็นชั้นไหน หรือกำลังของสมาธิของฌานมันเป็นเพียงแค่อุบายทำให้จิตเหล่านั้นมีกำลังเพื่อจะพิจารณาประหัตประหาร กิเลสหรืออุปกิเลสทั้งหลายไม่ใช่ไปยึดว่าในฌานฉันได้ฌานชั้นนี้ฉันได้ฌานแล้วไปยึดในสิ่งเหล่านี้เนี่ยเรียกว่า นะยังมีอัตตาตัวตนอยู่ เพราะว่าธรรมทั้งหลายนั้นเป็นแค่อาศัยไม่ได้ยึด แต่ธรรมทั้งหลายนั้นเป็นแค่อุบายเป็นเครื่องให้เรานั้นนะมาฟอกมากันกองแต่จิตให้มีความผ่องใส ให้มีเข้าถึงการตื่นรู้เข้าถึงพุทธ ผู้รู้นะผู้ตื่นและผู้บุกบานให้เข้าถึงตัวพุทธะผู้รู้แจ้ง ในทุกในอริยสัจนั่นเอง นั้นที่ฉันกล่าวมาทั้งหมดนี้โยมลองไปพิจารณากรรมฐานทั้งสี่นะตั้งแต่บทแรกนะปฐมบทบทที่สองบทที่สามและบทที่สี่ก็คือเห็นตามความจริงในอริยสัจสี่นั่นเอง ดังนั้น แล้วขอให้โยมนั้นจงลองไปพิจารณามันทบทวนดูอย่างนี้อยู่บ่อยๆนะ ในกรรมฐานในค่ำคืนสุดท้ายฉันก็ขอสรุปไว้เพียงเท่านี้เพื่อเป็นไปตามในอัตภาพนะกายสังขาร นะ นั้นฉันก็ขอโมทนาสาธุ ทุกบุญกุศลความดีทั้งหลายที่โยมนั้นมีศรัทธา นะมีน้ำจิตน้ำใจน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกัน นะที่ยังมาร่วมสร้างกุศลบารมีนะณสถานที่แห่งนี้ นั้นตอนยังไงก็ตามแล้วฉันก็ขอฝากไว้ให้โยมทั้งหลายนั้น นะจงอย่าได้ทอดทิ้ง นะในเรือธรรมลำนี้ นะสักวันหนึ่งอาจจะเป็นที่พึ่งพานะ แล้วเป็นสิ่งที่ นะหลักให้โยมทั้งหลายนั้น นะ ได้ก้าวข้ามพ้นทุกข์ได้ในที่สุดนะฉันขอโมทนาไว้ล่วงหน้า อันหนึ่งอันใดก็ตามที่โยมมีกุศลมีศรัทธาและสถานที่แห่งนี้จะด้วยเหตุปัจจัยในบุพกรรมใดก็ตามก็ดี อะไรแล้วที่มันล่วงไปในอกุศลกรรมในจิต มีความเห็นผิดก็ดีความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดีเมื่อเรามีความสำนึกแล้วมีความเข้าใจตามเหตุปัจจัยแล้วขอให้โยมคิดสิว่า เรานั้นจะระลึกถึงธรรมเป็นเครื่องอยู่เอาธรรมนั้นเป็นหลักชัย อย่าได้เอายึดบุคคลหรือใครก็ตามนั้นเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง จงเอาธรรมเป็นที่พึ่งแล้วน้อมธรรมนั้นไปประพฤติปฏิบัตินั่นแหละแล้วเราจะเข้าถึงธรรมที่แท้จริง อย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ ตื่นจากอวิชชาหรือความหลงนั้นเสียได้นั่นเองฉันขอโมทนาทุกบุญกุศลแต่ สาธุ นั้นแม้ว่ามันจะมีเพียงเวลาสั้นๆก็ขอโยมน้อมพิจารณาธรรมที่ฉันกล่าวสักครู่เป็นบทสรุปสุดท้าย แม้จะเป็นเพียงขณะจิตสั้นๆก็ตามนะเพื่อโยมจะได้เข้าเฝ้าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็เรียกการชำระศีลชำระจิตชำระกายวาจาให้เด่นผ่องแผ้ว ให้มีกำลังจิตให้มีกำลังฌานเป็นตบะ เพื่อจะขับประหัตประหารประคับประคองในการทำมาแห่งกายนี้ที่จะเป็นคอยอุปสรรคขัดขวางงานความดีที่เราจะทำแต่ขอโยมตั้งจิตตั้งใจเป็นวาระสุดท้าย นะ จะได้ไปพักไปผ่อนไปทำการงานเป็นธุระ นะ